สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ พามาชมพูลวิลล่าติดทะเลหลังใหม่ของเราของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะ ชะอำนะครับ ผมอยู่ชายหาดชะอำตรงนี้จะเป็นชายหาดส่วนตัวไม่มีถนนคั่นนะครับผมจะติดทะเลแบบนี้เลย แล้วก็มีสระส่วนตัวแบบนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองครับผม ตรงนี้เราจะมีหลายหลังแล้วก็มีดาราดังๆมาซื้ออยู่ด้วยนะครับผมถ้าพูดชื่อหลังก็อาจจะรู้จักอยู่บนโครงการตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังของเราตรงนี้ครับเป็นประตูเปิดโล่งได้ถึงแบบทั้งหมดเลยครับ ก็คือเป็นห้องนอน master นะครับ จะให้เตียงขนาด หก ฟุต แล้วก็มีทีวีนะครับ มีแอร์นะครับ แล้วก็ take view ได้แบบนี้เลยครับผม นะครับ ในห้องนี้นะครับยังมีห้อง walk-in closet และมีห้องน้ำในตัวนะครับ ตรงนี้เป็น walk-in closet นะครับผมแต่งตัวได้ด้านในด้วยนะครับ มีที่ห้องแต่งหน้า และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวครับ ซึ่งห้องน้ำที่นี่ก็จะมีแยกโซนเปียกแห้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่สำคัญคือมองทะลุออกไปเป็น ซี ทู มองเห็นทะเลถ้าเปิดม่านขึ้นเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องหนึ่งครับ นี้ถัดมาห้องที่สองนะครับผมห้องที่สองก็จะเป็นเตียงขนาด หก ฟุตอีกเช่นกันครับ แล้วก็เป็น sea view มองเห็นวิวสระเหมือนกันครับผม ตรงนี้หน้าต่างเปิดได้แต่ไม่มีระเบียงนะครับ แล้วก็ด้านนี้ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยครับ นะครับห้องน้ำในตัวจะแยกเปียกแห้งแบบนี้ครับผม เป็นลายหินอ่อนออกมาก็จะเป็น terrace นะครับ แล้วก็เป็นบันได ตรงนี้วางของได้เป็นห้องนอนห้องที่สามครับ ห้องนอนห้องที่สี่ครับ ห้องแรกจะอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละห้อง ห้องนี้จะเป็นเตียงขนาดสามฟุตครึ่ง มีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันครับผม อ่า นะครับผม อ่า เราลงมาจากด้านล่างครับผม จะมีห้องนอนชั้นที่หนึ่งนะนี้ก่อนลงไปตอนนี้จะมีห้องน้ำนะครับ ที่ไม่สามารถอาบน้ำได้เป็น toilet อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอ่ารับแขกห้องทำอาหารนะครับ จะมีตู้เย็นขนาดใหญ่ นะครับ มีเตาไฟฟ้า อ่า เตาแก๊ส ของสเมกให้ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องครัวค่อนข้างครบ มีเตาอบ มีไมโครเวฟนะครับผม นะครับ มีอ่างล้างจาน มีเคาน์เตอร์บาร์ มี island ขนาดใหญ่นะครับ มีโต๊ะทานอาหารแบบนี้ครับ และสามารถ take view ทะเลได้กระสระได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง โซนของมุมนั่งเล่นนะครับ มีเครื่องเสียง มี soundbar ให้บริการครับผม ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศลานด้านหน้าครับ สามารถจัดกิจกรรมตรงนี้ได้เลยครับผม ทางด้านบนตรงนี้จะมีหลังคาในร่มให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยว แอดมินพาไปดูก่อนไปดูทะเลกันนะ แอดมินจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นหนึ่ง นะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ สามารถลงมานอนห้องนี้ได้ ซึ่งห้องนี้ดีอย่างคือให้เตียงขนาด หก ฟุตด้วยนะครับ นอนค่อนข้างสบายเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันครับ ไม่ต้องแย่งกับคนใช้ด้านนอกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสุดท้ายของตัวริมทะเลกันครับ นี่ครับ เราออกมาจากตัวบ้านครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสนามหญ้านะครับผม จริงๆมีเตาบาร์บีคิวบริการนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำตกมีเคาน์เตอร์บาร์ริมทะเลส่วนตัวแบบนี้ครับ นะครับผม มีตรงนี้จะเป็นทางเดินลงทะเลแล้วก็เป็นอ่าที่อาบน้ำก่อนลงหาดนะครับผมจะเป็นทางเดินลงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์บรรยากาศริมทะเลแบบนี้นะครับ นี่ครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand ดอท คอม ได้เลยนะครับผม อ่าสอบถามกันว่า เข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ